หลังจากคลิปเมื่อสักครู่นี้ เอ่อ ผ่านไปได้สักสิบห้านาทีได้ละมั้ง นั่นแหละ ดู ผลงานที่ประกอบ ดู เรือโจรสลัด มีเรือชูชีพเด็ก อันนี้ อันนี้ไม่มี เรืองูงู ไม่มี มีดาวติดด้วย สงสัยไหมว่าลูซิทาเนียหายไปไหน จะบอกว่าเรือลูซิทาเนียไปกรุงเทพ
แย่เรือลูซิทาเนียไปกรุงเทพนู่นแล้ว เราจะทำไงกันดี พี่ใหญ่ของเราไปแล้วไปกรุงเทพ
เออ แล้วเขาจะไปทำไมที่กรุงเทพอ่ะ ถามฉัน ฉันจะรู้เหรอ ฉัน ฉันไม่ได้เป็นพี่ลูซิทาเนียสักหน่อย ฉันเป็นโจรสลัด ส่วนแกก็เป็นเรือโง่ที่ติดดาว แล้วก็มีอะไรวงกลมก็ไม่รู้ ก็ฉันอยากรู้อะว่าพี่ใหญ่อย่างเราเช่นลูซิทาเนียไปไหน ฉันคือน้องลูซิทาเนีย และเรือลูซิทาเนีย พี่ชายของฉัน เขาได้บอกว่าอีกไม่นานเขาก็จะไม่ได้อยู่บน YouTube อีกแล้ว เพราะเขาลาออก
เออ พี่เขาจะทำอะไรเหรอ ไม่รู้สิ แล้วก็มีใครก็ไม่รู้เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ด้วยแถวนี้ เออ พี่ลูซิทาเนียเขาจะทำอะไร ทำไมเขาจะลาออก
พี่ลูซิทาเนียเขาจะบอกว่าอีกหนึ่งอีกสักสองสามวิดีโอที่เขาจะได้ลงหลังจากนั้นเขาก็จะไม่อยู่อีกเลย ไม่ใช่ว่าเขาจะโดนลือนะ นั่นคือเขาขอไปพักร้อนสักหน่อย เขาขอพักมั่ง พวกเราคือน้องใหม่ที่กำลังถูกสร้างขึ้น แล้วก็ต้องรับหน้าที่แทน แล้วอีกไม่นานยังไงพวกเราก็จะได้อยู่ในวิดีโอด้วยกันนะ แล้วท่านผู้ชมด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยล่ะ บาย